สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาทำ Pick a Card นะคะ EP ที่ 99 ค่ะ หัวข้อนะคะ จะใช้หนี้หมดตามกำหนดไหมนะคะ คุณอาจจะตั้งเป้าไว้ว่าใช้หนี้หมดภายใน 1 เดือน หรือว่าภายใน 5 ปีแล้วแต่ละคนเลยนะคะ เราก็อธิษฐานเราก็เลือกกองไพ่ที่ดึงดูดนะคะ อธิษฐานก็นึกถึงพ่อคุณพ่อแม่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะคะ แล้วก็เรื่องหนี้สินแล้วก็เลือกกองไพ่ค่ะกอง 1กอง 2กอง 3กอง 4กอง 5กอง 1 มาดูกันค่ะ กอง1นะคะ ได้ไพ่ The Lovers นะคะ ชัดเจนว่าจะใช้หนี้หมดตามกำหนดนะคะ ดีใจด้วยค่ะ คนกองที่2นะคะ มันขึ้นไพ่5ดาบ แปลว่าถ้าคุณสู้มากๆ ไม่ยอมแพ้ ก็มีโอกาสที่จะหมดนะคะ แต่ต้องสู้มากๆนะคะ เพราะมันอาจจะไม่หมดก็ได้นะคะ มันมีทั้งโอกาสหมดและไม่หมด ถ้าไม่ยอมแพ้ถึงจะหมดนะ คนกองที่4การเงินยังย่ำแย่มากๆเลยนะคะหนี้สินยังรัดตัวไม่หมดค่ะ กอง3นะ กอง4นะคะ ก็มีโอกาสที่จะหมดนะคะ ได้ไพ่ The Star นะ มีความหวังอยู่นะคะ กองที่5ค่ะ กองที่5เนี่ยก้าวไม้เท้าค่อนข้างยากลำบากต้องพยายามเยอะๆมากๆเลยนะคะ